สวัสดีครับพบกับนิวัฒน์โซลาร์เซลล์ วันนี้มาแตกแตนกันที่ปราจีนบุรีนะครับ ท่อนิ้ว2หย่อนลงไป10ท่อนนี่ครับน้ำ ประมาณเมตรครึ่ง4แผง4แผงเวอร์จิน ไอ้ดำ นะครับ มีพี่เขามาแคมปิ้งนะครับ ออฟโรด
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
ดูรอบหน่อยครับ
แล้วแต่ที่เหรอ แล้วแต่พื้นที่
วันนี้3,200ชุดนี้เป็นชุดถอดได้นะครับพี่จะถอดกลับกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำน้ำแคมปิ้งเฉยๆนะครับนี่ สร้างห้องน้ำให้หน่อย การน้ำแรงมาก
ซื้อสระ
สนใจติดต่อนิวัฒน์โซลาร์เซลล์นะครับ 0876984800 นะครับ
พลาสติกอะ เลย ไปนั่ง
นี่โครงสร้างเหมือนเดิม3x3 กับวันไหน
เออนั่งแช่เลย
ตัวแข็งนะครับ ชุดนี้ชุดเฉพาะกิจนะครับผม
น้ำฟรีเหรอไม่ได้จ่ายค่าไฟ
แผง4แผง โมโนฮาฟเซลล์